บายดีจ้าพี่น้องเด็ก
สบายดีพี่น้องสบายดีจ้าป้าลุง
ๆ ถือเสียมถือกระตาเด้อพี่น้องเด้อสิพากันไป ซับเอาหน่อไม้มาแกงพอได้แกงก็สิพากันมาเด้อพี่น้องเด้อ เฮานี่ก็ อันมาบ่หาหลายหาแต่พอแกงนี่ก็มาเนาะ
โดย
ย่างลัดทางนี้แหละพี่น้องเอ้ย หาในใกล้ๆนี่ อันถ้าว่ามันบ่มีก็สิไปซื้อเฮือนข้างๆ เฮือนอันแถวโฮงสีนั้นแล้วก็มาแกง สิไปหาเบิ่งก่อนเผื่อว่ามันพอแกงเนาะพี่น้องเนาะ เข้าป่าหาก่อนพี่น้องเอ้ย ยิ่งอันย่างเด้อพี่น้องเด้อ มันใกล้ๆเฮาก็เลยเนี่ย ย่างไปเฮาก็ พากันย่าง เห็นแมงเขียนแมงกิโลก็ขุดแมงกิโลเด้อทองเด้อคันเห็นเด้อทอง ย่างเอานี่แหละ หมองมันใกล้ ถือเสียมคนละดวงพี่น้อง อยากกินแกง หลายมื้อแล้วบ่ได้กินพี่น้องเอ้ยฝันได้เมื่อคืนเนี่ยพี่น้องเอ้ยฝันว่าไปหาหน่อไม้ความอยากแฮงเชิญฝันไปหาหน่อไม้ได้ครึ่งกระตาว่าป้าบ่ว่าหักเอาหักเอาขวบขวบ เสียงหักหน่อไม้ก็เลยคิดอยากไปหาเบิ่ง ในความฝันน่ะ ได้ครึ่งกระตาฝันกับพี่น้องเอ้ยพังเบิ่งมันสิเฮงบ่ เฮาก็สิลองไปหาในมอๆใกล้ๆนี่แหละ เบิ่งไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าว่า บ่ได้เฮาก็สิไปซื้อเฮือนสติ๊กนั้นหน่อไม้อัน แม่หยัง สร้างไผ่แล้วก็เลี้ยงน้องพี่น้อง หลายซื้อ10,000กีบก็ส่ำสิกินหากอยากไปซับเอา หน่อไม้บงพี่น้องเอ้ยมันจังแซ่บหั้นนะ หนทางเฮาไปเฮาก็ ถ่ายหนทางเฮา ยานางเขามีครบแล้วผักขะแยงเขาให้น้องทองกับ น้องนัดไปเก็บเอาแถวนั่นแหละ หลายอยู่ผักขะแยงกับพี่น้องเอ้ย เสียมคนละดวง เด็กๆหากันตื่น <laughs> หากันนั่นล่ะเนี่ย <laughs> ย่างน้องทองย่าง พ่อพระเฒ่าฟงพอดีพี่น้อง เราขี่รถลงไปได้ขี่รถซาเล้งเลย พวกเขาพากันย่างเด้อพี่น้องเด้อ ใกล้สิฮอดเลยเด้อพี่น้องเด้อ เฮาย่างก็ตั้งอันออกกำลังกายยามมื้อเช้าเลยเด้อพี่น้อง ที่ย่างลงมาเนี่ยก็ ออกกำลังกายเลยยามมื้อเช้า นี่แหละ อันนี้ฮอดเลยเด้นะ หน่อไม้ ป่าใกล้ๆนะพี่น้องเอ้ย ถ้าไปย่าง ลงฮอดเฮือนพระเฒ่าฟงก็มันไกลโพด ได้หรือบ่ได้เฮาก็สิได้ไปซื้อเอาถ้าว่ามันบ่ได้พี่น้องเอ้ย ย่างทางออกกำลังกายยามมื้อเช้า ได้แค่แน่เนาะพี่น้องเนาะ จังสิพอได้แกงเนี่ย ฮอดป่าหน่อไม้เลยพี่น้อง ฮอดป่าหน่อไม้แล้ว ทอง มันมาฮอดไวแท้ เห็นบ่พ่อเจ้าฮะ ฮะ
โอ้ดังๆแน่น้องทอง
ไปไป ไปลงไป ฮอดป่าหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งกันว่ามันสิได้หรือบ่ได้นี่
น้องให้มาตัดปะ
ฮะ เอาหน่อยแม่
เนาะมัน
บ่เอาโลดสิเป็นหยัง มีคนมาหาแหละบ่นี่บ่เนาะ สงสัยสิมีคนมาหาเด้อพี่น้องเด้อ เออเขาสับปะได้ เขาคือสับปะเนาะ มันเฒ่าก็เพราะว่า ห้อยคนบ่
โดยน้อยคน
เออเขามาหาแล้วจ้ะ ทองเอ้ยเขามาหาแล้วมีแต่ห้อยคนเออนี่นี่นี่ นั่นนอนนี่ได้แล้วคนบ่เห็นนี่ นี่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 ได้เลย
อุ้ยข่อยก็เห็นคือกัน
ฮะ
ข่อยก็เห็นคือกัน
มาเสียน มาเสียนตัวน่ะยืมหน่อยมะ เขามาพี่นั่น ลายหูลายตาเด้อพี่น้องเอ้ยยังบ่ มันมืดน้ำอะไรนะเนี่ย
มันหกคนนะ
มันหกเนาะ
นี่แม่น้อยมันได้แต่ทำนี่เด้อ
ขุดได้หรือบ่เขาจะขุดเอง
นี่เด้ตัวนี้พร้อมนี่
เดี๋ยวนี่แม่น้อยมันการมันมีแกนแข็ง
เออเออได้สำคัญ เดี๋ยว เออ
เดี๋ยวนี่แม่น้อยมันเอาตัวต่ำเขาจะเลย
เอานี่ ได้เลยพี่น้อง เดี๋ยวแหนงนี่ เห็นนั่น
ได้อะเนาะ
เห็นบ่ทองมาเขาจะขุดเองทอง
เด้
นี่แม่น้อยแม่น้อยมาเอาตัวนี้ เอาไปใส่เลยน้อย
เด้เด้
ใส่ใส่ใส่
เดี๋ยวแม่น้อยมาซับตัวนี้
น้องนัดเอาก่อนลูก
ขอซับจ้ะ
ใส่โอ้ยน้อยๆนี่ซับเอาโลดนี่ เอาเลยนี่ มากระตาท้องเลย มากระตามาไว้นี่
เห็นหน่อไม้แล้ว
เห็นเลยโอ้แสดงว่า คน เขาใกล้บ่เนาะลายมือเลย เขามาหาเนาะ
เขาเอาหน่อใหญ่มากเลยมาหน่อย
แต่ใช้อีกหนอหนึ่งขนาด
เด้เด้เด้ค่ะ
เขาเอาแต่หน่อยาว
ใช้ลูกนี่เด้ ฮะ
เขาเอาแต่หน่อยยาว
เขาเอาแต่หน่อย ยาวๆเนาะขาวเลยนัดได้นี่ หน่อนี่ขาวได้ลูกเด้อ
โอ้ยหกน้ำอันนี้เด้ เจ็บที่หลุด
แข็งอะไรเนาะ
แข็งได้ บ่แม่นนะดอกมันอัน เสียมเขา มันบ่เข้าเด้อพี่น้องเอ้ยเสียมจ้ะ
ได้เปรียบกับน้องทองกันดิ
นี่ได้แล้วฮะ
มักหล่อนได้เทียน
ค่อยครับเก็ก
อันนี้มันแก่มันอะ
ซับลึกได้เลยได้เลย สิพอแกงอยู่ดอกซะนี่นะ
มันแก่
หาเขี่ยหาดีเด้อทองเด้อ เพื่อมันมีกระตูดกระตีดมันใช้อีกหลานังนัดหาเด้อลูก
กระตูดนะ
เห็นหกหาหกยอดเลย
ฮะ
กระตูดมันจะเอาบอก
เพื่อไปตัดออกทุกห้อง
โอ้เขามายังมา
หมดเลยชู
โอ้ยมาสิยาไอ้เจ้า
เห็นหนึ่งเลยพี่น้อง
นอนน้อยๆเราเห็นจ้ะ มันออกกันเลยนอนในนี่เนาะ น้อยก็เอาพี่น้องเอ้ย เอากระตามาไหม
เอาดิไม่ได้
เอาเด็กแมงตัวหนักกูเด็กมันเกิด
เดี๋ยวจับใส่จับใส่นะ
ยิบใส่ยิบนี่มันเอาไม้ใส่
ยิบเขาจะด่า
เขาจะบริซื้อเขาได้ คันเขาได้หลายละ เขาก็บ่ต้องอันมาซื้อเขาวันนี้เขาก็ เมื่อเขาก็แกงรถ แกงหลายค่ะ มันบ่แซ่บดอกแกงหลายพี่น้องเอ้ย นี่ นี่นัดเห็นอีกแล้วนัด มันพ่นขึ้นมามีแต่หน่อขาวๆนี่พี่น้องเอ้ยนี่เด้ เด้
แสดงว่าก้อนนี้ไม่ไร
เด้ ได้อีกแล้ว
อา หาเบิ่ง
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
เป็นหวัดจ้ะพี่น้อง
นี่เด้
ได้เลยมาหน่อย
เอาไหมเอาไหมนะซับนี่แล้วลดนี่นี่ เอาช่องเอามัน อ่อนๆแน่เลย เบิ่งดูในหัน เอาหน่อยแม่น่ะ
แม่นบ่ แม่นบ่นี่
แม่นแหละอะนะคะ เนี่ยน้องทองตัวเจ้าเขี่ยเดี๋ยวน้องทอง
เอาแม่ ทอง
แม่นแม่นแหละ อันเด
แม่นบ่ลูก
แม่น อันเด
เห็นเบิ่งเห็นเบิ่งโอ้แม่นได้ท้อง
นี่เขาเคลียร์
นี่ซับเอา
เขี่ยบ่เห็น
ตัวมันน่ะเด้อ เอาบ่ซับแนวนั้นค่อยบอกว่าเด็ดๆเฮ็ดกุ๊บมานี่ ได้แต่ยอดมันเห็นบ่เอาโลดเอาโลด
นะ <laughs>
ให้ยอดเอาโลด
กระต่ายวางเพ
เขาเอาแต่หน่อใหญ่ๆได้กี่ไงป้านี่
เขาเอาหน่อน้อยๆเขาเอาแต่หน่อใหญ่ๆมันขึ้นเนาะ
เนาะ หน่อใหญ่มันเขาเอาไปหมดเลยพี่น้องเอ้ยนี่นะ
แต่เราได้แต่หน่อน้อย
อ๋อน้อยๆแล้วเขาป้าให้มันใหญ่ขึ้นมาก่อน
เอามาเอาก่อนเลย
ป้ามันอายุ เนี่ยมา
ไปไป
มึงจะชับไหมโอ้โหข้างพุ่น เด้ได้เยอะที่พอแกงอยู่บนนี้
เห็นบ่แม่น้อย
อีสองหน่อ ถ้าต้อง
เนาะทอง
เขาบ่เอาตัวน้อยเนาะ
แม่น
เออขาวๆไม่ได้หน่อไม่หน่อ
เด้ มันก็กำลังพ่นขึ้นพี่น้องเอ้ยหนอขาวๆนี่
เดี๋ยว
เด้ เบิ่งก่อนเด้อเบิ่งเหตุการณ์มันก่อนเด้อว่ามัน สิ ทัดทางใดได้นี่นะ เออนี่ได้
คุ้มค่ามันนั่นบ่แม่นเนาะ
บ่ น้อยก็เอารถไปแกงมันก็แซ่บ เห็ดเป็นน้อยเลย ทับง่ายแล้วกระตูดมันซื่อๆนี่ อ่ะ
เอ้า
เออ
สองอัน
เดี๋ยวนะมันได้ซับตัวมันใกล้ๆหน่อยเลย
มาสิซับเลยมา
นี่โอ้ว
อยู่เทิงพู้นเด้อพี่น้อง
เห็นมันพุ่งขึ้นมา
เอา เดี๋ยว
เรียบร้อย
สีพอแกงอยู่ดอกสะอันนี้
ทำได้บ่ทอง
ได้แล้ว
นี่
เออข่อย
เข้าบ่ได้บ่
เอาไปซับอยู่พุ่นเลยแกงบัก มา เออหันดิ
อันนี้ตัวน่ะสองอันผู้ใดน่ะ
กระตา ไม่ใช่
โอ้เห็นเขาขึ้นไปกันเด้อ
ฮะ
ทุกคนเทิงทางน้องทอง
อยู่ใช้ทอง
ไปเห็นที่ หันน้อย
เออ
ตัวน้อยๆเด้
เห็นแล้วเห็นแล้วมันน้อยโพดได้ทองเลย เบิ่งก่อนเบิ่งก่อนเคลียร์เบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
มันมีแต่แข็งแข็ง
เอารถนี่ก็
กระโปดมัน
เออ นี่พอได้ พอแกงอยู่ดอกคำนี้ โอ้ยน้อยเลย
คนหาก็มาหาเนาะ เฮาว่าหวังเช้านี้เฮาว่า
เห็นแล้วนอนบ่เมื่อวานนี่
บอก เมื่อวานนี้เนาะ
เออมัน
อิหยังมันน้องทอง
แหนง
แหนงบ่เออเออเอาโลดเด้อเด้ ท้องแดงบ่ท้อง พอแกงแล้วพี่น้องเมื่อก่อนบัดนี้ นี่
แต่พอแกงแล้วเนาะ
พอแล้วฉันมีเฮือนเฮากับคนบ่หลายพี่น้องเอ้ยแกงหลายกะสิ
มีคนสี่คน
มันสิบ่แซ่บวันนี้เฮาสิไปเก็บผักขะแยงต่อเนาะ
โดย
เอาลาก่อนคลิปนี่
แม่น ลาไปก่อนจ้าฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องแม่น้อยแฟมิลี่นี่ด้วยจ้า
เมื่อแกงเด้อพี่น้องเด้อ
ไอ้นะ TKS เลยจ้าบ๊ายบาย
ฝากช่อง น้องนัท TKS จ้าพี่น้องบ๊ายบาย พอแกงแล้วพี่น้องเมื่อก่อนบัดนี้ นี่
แต่พอแกงแล้วเนาะ
พอแล้วฉันมีเฮือนเฮากับคนบ่หลายพี่น้องเอ้ยแกงหลายกะสิ
มีคนสี่คน
มันสิบ่แซ่บวันนี้เฮาสิไปเก็บผักขะแยงต่อเนาะ
โดย
เอาลาก่อนคลิปนี่
แม่น ลาไปก่อนจ้าฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องแม่น้อยแฟมิลี่นี่ด้วยจ้า
เมื่อแกงเด้อพี่น้องเด้อ
ไอ้นะ TKS เลยจ้าบ๊ายบาย
ฝากช่อง น้องนัท TKS จ้าพี่น้องบ๊ายบาย